สวัสดีครับ เอ ไอ เอส Play นำคุณผู้ชมมาที่ บี จี Stadium ครับ ดูเกมนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลถ้วยรายการสุดท้ายในฤดูกาลนี้ของฟุตบอลไทยอย่าง Revo League Cup นะครับ เกมระหว่าง พี ที ประจวบ เอฟ ซี เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็จะมาเตะที่สนามแห่งนี้แหละครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ แต่ดูเกมนี้กันก่อนครับ ส่งท้ายซีซั่นของฟุตบอลไทยจริงๆครับ เริ่ม battle ครับ นัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลรีโวลีกครับ ชุดส้ม พีทีประจวบแชมป์เก่านะครับ ออกบอลก่อน ไปจุดพลุขึ้น ยังเป็นมาซิก้าอยู่ที่บอลนะครับ แล้วเลือกเปิดผ่านมาเสาแรกไขว้ต่อ อ้าวตรงนี้ดีด โอ้โหจังหวะของดาโบลิกิไปไปตรงตัวของจิรันพงศ์ครับ
บอลประตูพอดีอาจจะยิงไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับดูจังหวะเปิดฟรีคิกจะเปลี่ยนทางมาตรงนี้นะครับบอลไปฉลับประวินวัฒน์นิดนึง กลายเป็นว่ามาเข้าทางแต่เรียมในการจะยิง
ธีรทรเลือกยัดเข้ามาเสาแรก ตรงนี้ลึกไปนะครับ เข้าหน้าต่างไปแล้วออกหลังครับ
จะละ เนี่ย ตั้งใจกะว่าจะยิงเองเลยนะครับธีราทร เสาแรกก็จริงๆก็มีคุมเสาไว้อยู่แล้วเหมือนกันนะครับทางสรัญยู
เดี๋ยวครับ จักรพันธ์ยังเอาไม่ได้ สหรัฐเบาสุวรรณอ้าวตรงนี้ไม่ฟาวครับบอลของนัทสุภโชคให้มาจักรพันธ์ยิงไม่ทันอีกทีนะครับสุภโชคไหลซ้ายของธีรทรโอ้โหจังหวะนี้หลุดเยอะครับ
โอ้จังหวะที่ตรงนั้นไม่ฟาวจะกลายว่าเกือบจะเดือดร้อนเลยนะครับพีทีประจวบครับได้ ดูครับถวายกลับมาตรงนี้ จะปั่นให้มัน เหมือนจะต่ายหน้าเท้าเยอะไปหน่อย
ให้ธีรทรแปะต่อสุภโชค เข้ากลางมาสุลก้า หนุนขึ้นสูงลอยมาแล้วครับทิ้งบอลยาวไปออกมาขวาตรงนี้สวยเลยครับจิรันพงศ์
ไม่ธีรพงศ์ก็จังหวะออกมาถือว่าแม่นยำนะครับเดวิดสุรก้ายกมาตรงนี้เนี่ยนี่ครับ ตัดสินใจได้ดีแล้วถึงบอลก่อนด้วยสุดท้ายเนี่ย เป็นทางไมคอนเนี่ย ไปเสียฟาวล์นะครับ บุรีรัมย์เข้ารอบมา
คืนกลับมาครับ โบนิกิ ให้ไปธีรทรแล้ววิ่งพุ่งเข้าในกรอบเขตโทษให้ต่อมาแล้วสัตว์ลูก ขวางไว้ได้นะครับ จังหวะยังนอนเจ็บอยู่ครับน่าจะเป็นปวินวัฒน์นะครับ
ถือว่าทำจังหวะกันสวยมากนะครับบุรีรัมย์ตรงนี้พักอกแล้วดูครับกระโดดบล็อกตรงนี้ นี่ครับโอ้โหบล็อกไปตะก้อเลยนะครับยก ขาบล็อกตรงนี้ของทางพวิวัฒน์ ดูครับโอ้โหสำคัญมากๆนะครับเจอเกมรับแน่นๆของทาง พีทีประจวบ
อืมแล้วจังหวะนี้มาบีบโอ้อันตรายเลยครับตัดได้เสียบอลหน้ากรอบซัดลูกนี้โอ้โห ซ้ายของท่านสุภโชคครับนึกว่าหายไปแล้ว
โอ้โหไปเสียบอลกันหน้าปากประตูนี่นะครับ ดูให้มาแล้วเนี่ยครับไปได้เปรียบด้วยเพื่อนให้มา แล้วยิงโอ้โหเข้าสายไม่ได้ข้างถนัดแต่ก็ถ้าวางตรงนี้เน้นๆเนี่ยมันใกล้มากด้วย อย่างดีที่มีตัวของพีทีประจวบเนี่ยเข้ามากดดันนะครับ ทำให้การบังคับทิศทางตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบไป
สุนิซาดครับ พิงบอลไว้มาซิก้าจะเข้า ใช้ความเร็วเอาบอลไปได้มาซิก้าพุ่งเข้าหาเตะซะเลยครับตรงนี้โอ้ต้องยอมตัดฟาวล์ครับ
ไม่รอดเลยครับตรงนี้ใบเหลืองต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินด้วยครับทางสหรัฐคืออายุมาซิก้าติดเครื่องมาตั้งแต่กลางสนามแล้วนะครับ อาจจะต้องมีคนที่ต้องเข้าไปเบรกก่อนไม่งั้นนี่โอ้โหเพื่อนอาจจะเหนื่อยหนักกว่านี้ครับ แม้จะมีปวินวัฒน์รอดักอยู่ก็จริงนะครับ ตัดไฟแต่ต้นลมไปก่อนแต่ก็เป็นฟรีคิกที่บุรีรัมย์ก็ จะได้เล่นตรงนี้แล้วอันตรายด้วยนะครับนี่แปดแอสซิสต์แล้วนะครับ
ธีราทรครับเลือกยกมาให้บริกิมงชงเข้าในแล้วอีกทีหนึ่งไม่ได้ก็โอ้โห
โอ้ โห
แม่จริงๆสูตรติดแล้วครับแต่ว่ามีคนนี้ครับปวินวัฒน์โอ้สุดๆไปเลยครับ
โอ้นี่ครับต้องพี่เคลียร์เองครับดูครับยกมาไม่ล้ำหน้านะครับมงชงตามสูตรหมดแล้วแล้วจะมงย้อนกลับมาครับ ยังมีปาวินวัดบุญยงที่ อยู่ตรงนั้นแล้วโอ้โหสกัดต้องบอกว่ายากสุดๆเลยครับ โอ้ แต่บิ๊กรังสิตไม่เคยพลาดนะครับหน้าปากประตู
ครับ
ฉายาเมื่อก่อนนะครับ ดูครับเนี่ยครับโอ้โหซ้าย <laughs> ข้างไม่ถนัดแต่สกัดตรงนี้เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับ ยอดเยี่ยมครับสกัดตรงนี้
แต่ยังไม่พ้นนะครับอีกทีหนึ่งของธีราทรเปิดเข้ามาโป้งนั่นเลยครับไปเลยครับหนึ่งศูนย์ครับโดยจอร์ธานโบลิกิครับ
โอ้เอาจนได้ครับ กดดันต่อเนื่องแล้วก็ สุดท้ายแล้วเป็นโจนาธานโบริงกินะครับทำประตู หนึ่งต่อศูนย์ไปแล้วนะครับนี่เป็นประตูที่สิบห้าของเขาจากยี่สิบสองเกมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ไม่ปล่อยจังหวะโจมตีทิ้งไว้นานให้ตั้งตัวนะครับก็ดูครับเปิดมาเสาแรก วิ่งโฉบมาคนเดียวเลยครับเกมรับเหมือนจะยังเสียสมาธิไม่มีใครวิ่ง ตามประกบทางโจนาธานโบริงกิเลยนะครับเนี่ยวิ่งมาเสาแรกคนเดียวเลย ตัวประกบไม่มีใครเลยตรงนั้นทำให้โอ้เสร็จเลยครับ ถูกครับโอ้โหขึ้นแบบ คนเดียวโดดๆเลย พยายามจะปัดปัดได้นิดนึงด้วยนะฮะ ชีรันพงษ์เนี่ยสุดท้ายเนี่ยบอลมัน มันตกพื้นแล้วก็ แรงด้วย
ไปปล่อยไม่ได้นะครับด้วยความสูงขนาดนี้ของทางโบลิกินะครับได้ขึ้นแทบจะเดี่ยวๆเลยแหละ เอาละครับปลดล็อกไปแล้วนะครับประตูที่สี่ของทางโบลิกิในรายการนี้นะครับ อยู่ที่บอลเป็นซุนนี่ซาอัดนะครับ เล็งแล้วเปิดหยอดเข้าไปเต็มเต็มศีรษะพรรษาเลยครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่าแล้ววีดจบในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกครับ
ครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับขึ้นนำพีทีประจวบหนึ่งประตูต่อศูนย์จากโจทานโบริงกินะครับทำได้นาทีที่สามสิบห้านะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะครับ อืม
บอลครับออกด้านข้างนะครับ
ครับ ขยับเล่นเกมลุกได้มากขึ้นเหมือนกันนะครับในครึ่งหลังพีทีประจวบนี่คือยอมไม่ได้เพราะ
ก็เหมือนกับต่อบอลล่อให้ทางประจวบขึ้นมาบีบนะครับเพื่อให้พื้นที่ข้างหลังเปิดครับ ไมคอนเล่นกับศศลักษณ์แล้วเปิดเข้ามาชาร์จโอ้โหตรงนี้สวยเลยครับโอ้โหหลอกให้ตายใจแล้วก็สุดท้ายเข้าทำเร็วครับ สองศูนย์ โดยจอร์แดนโบลิกีอีกแล้วครับ
โอ้โหการเคลื่อนที่ของโจนาธานโบลิงกีได้เปรียบมากๆนะครับทำให้เพื่อนเองในจังหวะเปิดเนี่ย เปิดได้มั่นพอดีเป๊ะเลยครับ ศศลักษณ์นะครับที่รับบอลมาหมุนหนึ่งทีก่อนที่จะเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษโอ้โหการเข้าทำลูกนี้ถือว่าเด็ดขาดมากนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอบยิงเข้าไปนะครับดูครับแล้วดูการเคลื่อนที่ข้างในในกรอบอย่าดูครับพอเคลื่อนที่นิดเดียวนะเพื่อนหมุนมาเห็นเลยนะครับ รู้ทันทีว่า โจนาธานโบลิงกีเนี่ย ขยับหาช่องให้แล้วครับแล้วเปิดตกพื้นโอ้โหเปลี่ยนทางตรงนี้นี่เด็ดขาดสุดๆเลยครับ เข้าขากันดีเหลือเกินนะครับ ประตูที่สิบหกของเขา ในทุกรายการครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ดูครับ ถ้าดีใจ เป็น สองศูนย์ ที่ บุรีรัมย์เองก็รอประตูนี้เลยครับ
หยอดมาให้กับนฤบดินทร์ เล็งแล้วเตะสาดขึ้นไปวัดที่โบลิงกิครับ ลูกกาอากาศโดนหัวเขาด้วยนะครับแล้วสหรัฐตรงนี้โอ้โห แม่ไปดึงครับโอ้โหเอาแล้วครับ
อืม ครับ อืม
น่าสนใจเลยนะครับ
ครับ
แต่เราไม่เห็นว่า ระยะไม่น่าเป็นตัวท้ายนะครับแต่ว่าดึงโอ้โหเกือบไปถึงกรอบเขตโทษเลย
นี่ไปโดนฉกมานะครับแล้วเนี่ยครับ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนเข้ากรอบเขตโทษนะครับ
นิดเดียวครับ
ใช่ครับ คือถ้าดึงจนเข้าไปในเขตโทษดิโอ้ น่าสนใจว่า อาจจะโดนหนักกว่านี้นี่แต่ก็ถือว่า
แต่ถ้าเกิดตรงนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับนะครับ แต่ถ้าเป็นการสกัดเนี่ยก็ดูจังหวะที่สกัดกั้นเลยนะครับแล้วล้มลงไปตรงนั้นก็เอาระยะตรงนั้นเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าขยับเข้าไปเป็นจุดโทษเนี่ยสามารถเป่าแล้วให้ได้เลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเคส factual ก็คือเป็นเคสความจริงนะครับ เอาละครับดูสิครับ
ครับ
แสดงว่าแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใจแล้วอาจจะให้สิทธิ์กับผู้ตัดสินนะครับดูเองดีกว่าเพราะระยะอาจจะก้ำกึ่งมากจริงๆนะครับ
ครับ
ภาพแค่มาชัดครับแต่ภาพเหลี่ยมกว้างเนี่ย
ครับ
เหมือนจังหวะปล่อยเราเห็นมือไม่ชัดจริงๆนะครับต้องอยู่ที่ คุณตอบผมนะครับว่าถ้าได้ดูมุมเดียวกันก็ดูยากเหมือนกันนะครับ
ครับ เนี่ยมือมือซ้ายนะครับ แต่ปล่อย กำลังจะดูว่าจะปล่อยยังไงตรงไหนครับ
ลุ้นกันยิ่งกว่าเกมโชยครับขยับเข้ามา
โอ้โห
เอาแล้วครับแล้วสุดท้าย
ครับ
ขยับยกเลิกใบเหลืองโอ้โหแล้วแสดงว่ามองเป็น professional foul ครับ เราให้เป็นแดง แต่เพราะจริงๆตอนแรกเนี่ยเคสที่ขึ้นเช็คมาเนี่ยขึ้นเช็คเป็นจุดโทษนะครับ เอาละครับเหลือสิบคนครับแชมป์เก่าพีทีประจวบและมาเสียฟรีคิกตรงนี้อีก ธีรทรเลือกปั่นเข้ามาโอ้โหต้องปัดทิ้งครับทางธีรันพงศ์
ยังยอดเยี่ยมเลยนะครับจิรันพงศ์ ยังไม่ยอมง่ายๆเหมือนกัน เกือบจะฮุบเสียบใต้เสาเหมือนกันนะครับฟรีคิกของธีราทร นี่ครับโอ้โหช่วงหลังทำงานถี่ได้เลยนะครับ ลูกตั้งเตะของธีราทร ปั่นข้ามกำแพงมาได้นะครับแล้ว ยังอ่านแล้วก็ปัดถึงพอดี
ผู้ตัดสินให้เตะใหม่ครับ ธีรทรเล็ง คราวนี้เปิดยาวเข้าในไปเลยบอลลงไปมือแล้วสามชนเสาโอ้โหไม่ได้ครับพลาดเองอีกทีหนึ่งเข้าซ้ายไม่ได้ครับพรรษา
ดูเตะมุมก่อนหน้านี้ครับ โอ้โหโอกาสจะฝังเป็นสามเมตรยิงไปฉลับแล้วชนเสาแล้วซ้ำอีกทีครับภาษา โอ้ยังยืนตำแหน่งดีอยู่ครับจิรันพงศ์
จะแทงโอ้โหเกมโต้กลับยังไม่ทำงานก็ทางประจวบ แล้วสุภโชคลุยเข้ามาฝากต่อครับพีรดล พีรดลเล่นสุภโชคยัดฝากมาแล้วเล่นกันสองคนลูกนี้โอ้โหไปเลยครับ สามศูนย์ ครับยิงยัดเสาแรกมันซะดื้อๆเลยครับพีรดลฉ่ำรัศมีครับ
ฝังเลยครับลูกนี้ ค่อยๆแกะบอลแล้วต่อกันมานะครับ สุดท้ายจ่ายเข้าไปตรงนั้นนี่ โอ้ไม่มีใครเข้ามาประกบมันใกล้แบบสุดๆเลยครับที่จิรันพงศ์จะเอาอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสดใสสุดๆเลยครับ ดูครับเล่นกันสองคนแล้วตรงนั้นนี่ให้แล้วไปแล้วยิงอัดเสาแรกเลย รอจังหวะนิดนึงด้วยนะครับ
โอ้โหเล่นกันง่ายๆครับให้แล้วก็เคลื่อนที่ตามไปครับวิ่งตัวเปล่าของทางพีรดล ยิงเร็วครับ ไม่ทันจริงๆครับธีรพงศ์ พีรดลอีกทีหนึ่ง ถึงสุดเส้นเปิดไม่ได้หักกลับมา สุพนัท เล่นสุภโชคแปะทำชิ่งกันสุพนัทล็อกเข้าขวาลูกนี้มาแล้วครับโอ้โหลูกที่สี่ครับ อาจจะปิดจ็อบมาสวยงามไปเลยนะครับเจ้าแบงค์ยิงก่อนไปทีมชาติซะเลยครับ
ดูดู จังหวะความมั่นใจเลยนะครับ สุพนัทเหมือนตา ลงมาได้ให้แฟนๆบุรีรัมย์ได้ ต้องบอกว่า ได้เฮจนนาทีสุดท้ายครับบอกเขารวมทุกรายการในซีซั่นนี้นะครับดูรับบอลมาจาก พี่ชายครับแล้วแหวกมาเรื่อยๆยิงโอ้โหคมกริบเลย ยิงไปเสาไกลเสียบมุมพอดีเป๊ะเลย หกประตูที่ทำได้นี่ มีถึงห้าลูกนะครับที่ลงมาในฐานะตัวสำรองแล้วยิงประตูได้ถือว่าเป็น super sub เลยครับ ของบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้
ผ่านเข้าในมายังไม่แม่นครับพรรษาดักเอาไว้ให้กับสุพนัทหมดเวลาครับทดสี่นาทีพอดีเลยครับก็เป็นว่าบุรีรัมย์คว้าแชมป์ที่สามในฤดูกาลนี้สำเร็จครับ
ครับชนะไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับชวนทานบุรุกิทำคนเดียว สอง ประตูนะครับนาทีที่ สามสิบห้า แล้วก็ หกสิบเอ็ด ก่อนที่พีรดลฉ่ำรัศมีตัวสำรองนะครับมาทำประตูที่สามนะครับนาทีที่ เก้าสิบ แล้วก็สุพนัทเหมือนตา อีกหนึ่งประตูนะครับประตูปิดปิดท้ายนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่งนะครับก็ทำให้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ชนะไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ คว้าแชมป์ในฟุตบอลศึก รีโวลีกครับนี่เป็น สมัยที่ห้าของพวกเขานะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่พิธีมอบรางวัลให้กับทีมชนะเลิศ ลำดับต่อไปครับจะเป็นการเชิญถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลไฮลักซ์รีโวลีกครับ ขึ้นสู่บนแท่นรางวัลนะครับ นี่คือถ้วยรางวัลอันทรงเกียรตินะครับที่กำลังจะถูกส่งต่อให้กับทีมที่เก่งที่สุดในฟุตบอลถ้วยใบนี้นะครับ และในช่วงนี้ครับ จะเป็นการมอบเหรียญรางวัลให้กับทีมชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลไฮลักซ์รีโวลีกครับ ซึ่งได้แก่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ผลงานของบุรีรัมย์นะครับในรอบ สามสิบสอง ทีมไปเยือนชนะระยอง เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์ก่อนที่ในรอบ
นำมาโดยศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับ
สิบหกทีมจะเปิดบ้านชนะสมุทรปราการซิตี้สี่ประตูต่อหนึ่ง
แชมป์ที่ ยี่สิบห้า ของทางศิวรักษ์นะครับ
รอบแปดทีมนะครับไปเยือนชนะราชบุรีมิตรผล
แล้วก็ยังมี
เอฟซี สองประตูต่อศูนย์
ธีรทรกับจักรพันธ์นะครับที่อยู่ในความสำเร็จ
รอบรองชนะเลิศเปิดบ้านชนะลีโอเชียงราย
ทุกยุคทุกสมัยของบุรีรัมย์นะครับ
หนึ่งประตูต่อศูนย์
ธีรทรเนี่ยแชมป์ที่ยี่สิบสามนะครับกลับมาเพื่อความสำเร็จของสโมสรจริงๆแล้วก็จักรพันธ์เนี่ยแชมป์ที่ยี่สิบสี่นะครับ
และรอบชิงชนะเลิศชนะพีทีประจวบ สี่ประตูต่อศูนย์ เจอทีมจากลีกสูงสุดถึงสี่นัด จากห้านัดนะครับและเก็บคลีนชีทได้สี่นัด
เป็นสามคนที่หลงเหลืออยู่นะครับตั้งแต่ในชุด
ยิงไปสิบสามประตูจากห้านัดเสียไปเพียง
ประสบความสำเร็จ ของทางบุรีรัมย์ตั้งแต่
หนึ่งประตูเท่านั้นนะครับ
เทคโอเวอร์มาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
นี่เป็นแชมป์สมัยที่หกนะครับในถ้วยใบนี้ซึ่งมากที่สุดนะครับ
จักรพันธ์นี่ถ้ารวม
ในจำนวนทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
กับเมืองทองก็จะบวกไปอีกหนึ่งแชมป์ด้วยนะครับ
โอ้ใช่ครับ
และเป็นถ้วยใบสุดท้ายถ้วยใบที่สามนะครับที่พวกเขาสามารถคว้ามาได้เป็นทริปเปิลแชมป์
คือจักรพันธ์เนี่ย คือถ้าไม่นับกับเมืองทองเนี่ยก็ถือเป็นผู้เล่นประวัติศาสตร์แล้วนะครับ
ในฤดูกาลนี้
ครับ
ที่ได้แชมป์ไทยลีก
ซึ่งเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับที่ได้สามถ้วยในปีเดียว
เจ็ดสมัย รวมเมืองทองก็เป็นแปดสมัยเนี่ยก็เป็นประวัติศาสตร์จริงๆที่หาคนทำลายยากมากๆครับ เนี่ยกล้องจับมาเลยธีราทรไปนพพลละครพล
นี่คือบรรดานักฟุตบอลนะครับที่ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์
อิรฟานดอเลาะ พวกนี้ก็ต้องเดินทางไปสมทบกับทีมชาติรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
ทั้งคว้าถ้วยรางวัล ถ้วยใบนี้นะครับมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน หกสมัยนะครับ
ก็ถือเป็นการล้างอาถรรพ์ด้วยนะครับนอกจากการคว้าแชมป์ตรงนี้แล้วเพราะว่าทุกครั้งที่พวกเขาพลาดแชมป์อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือเขาจะขึ้นชื่อเป็นทีมเยือนนะครับ
นักเตะทีมงานสตาฟทุกคนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ
แต่ครั้งนี้ครับ สามารถล้างอาถรรพ์เอาชนะจนได้ครับ
ของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ถือว่ากลับ
ยี่ครับ
แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มานะครับ สมใจคุณเนวินที่ชอบนะครับแต่ว่าฤดูกาลใหม่นี้เหลือเวลาไม่เยอะแล้วครับ
เดี๋ยวจะร่วมเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกัน
ครับ หลายๆทีมก็ถือว่า ทำงานกันตั้งแต่ก่อนที่จะจบฤดูกาลเลยด้วยซ้ำนะครับ
ใช่ครับ
อ่าฟุตบอลไทยลีก ในยุคใหม่นี่ทำงานก้าวหน้ากันทุกๆทีมก็ต้องการอยากจะประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นนะครับ ในเรื่องของ ชื่อเสียงเกียรติยศทั้ง
จากเหรียญรางวัลครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการมอบเงินรางวัลให้ทีมชนะเลิศ
ที่แต่ละทีมเองก็ ต้องการจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมนะครับ
ผมขอเรียนเชิญคุณชลันดาชอบจิต
แล้วก็แฟนบอลของตัวเอง
ผู้อำนวยการกองบริหารงานและประเมินผลกีฬาชีพการกีฬาแห่งประเทศไทยและเรียนเชิญคุณสุรศักดิ์สุทองวันรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
แชมป์ห้าล้านนะครับ จริงๆก็ จะมี โควต้าของฟุตบอล
ร่วมกันมอบเงินรางวัลนะครับ
แม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพในสมัยก่อนด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ในรายการนั้นยกเลิกไปแล้ว
ให้กับทีมชนะเลิศของการแข่งขันฟุตบอลรีโวลีกครับ สองพันยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบสอง ขอเรียนเชิญตัวแทนของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดศิวรักษ์เทศสูงเนิน รับเงินรางวัล ห้าล้านบาท
นี่ก็เป็นผู้เล่นประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับ
พร้อมถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับ เป็นสมัยที่หกของทีมบุรีรัมย์
อยู่กับสโมสร
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเอาละครับ
ยาวนานสุดๆนะครับ ยี่สิบห้าแชมป์
จากเงินรางวัลตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคน จะร่วมเฉลิมฉลองกันแล้วนะครับ ผมขอเรียนเชิญคุณสุรศักดิ์สุทองวันรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด มอบถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับให้กับตัวแทนของสโมสรบุรีรัมย์ นฤบดินทร์วีรวัฒโนดมกัปตันทีมขึ้นรับมอบถ้วยรางวัลถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับ และทีมชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลรีโวลีกครับ สองพันยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบสอง ได้แก่สโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ก็ถือว่า แล้วก็ถือโอกาส ลาคุณผู้ชมแฟนบอลไทยทุกท่านอย่างเป็นทางการในซีซั่นนี้นะครับ หวังว่ามีโอกาสเนี่ยก็พวกเราก็คงจะมีโอกาสได้กลับมารับใช้คุณผู้ชมกันใหม่สำหรับ เกมการแข่งขันสนุกๆแบบนี้ของวงการฟุตบอลไทยทุกรายการนะครับอาจจะเป็นฟุตบอลลีกแล้วก็ฟุตบอลถ้วย <laughs> น้องลิสบอนนะครับลูกชายของธีราทรโอ้นั่ง
ครับ ครับ
ประกบกับคุณเดวินเลยครับ ส่วนดิชีนี่ก็ สมใจแล้วนะครับได้เป็นแชมป์
ครับ
อย่างที่เขาต้องการมาทำสโมสรในไทยนะครับโอ้โหแล้วก็ คว้าทุกถ้วยเมเจอร์เลยครับภารกิจใหญ่ก็คือการลุยเวทีสโมสรเอเชียซึ่ง พอปฏิทินปรับเป็นแบบค่อมปีเหมือนกันที่ เอ เอฟ ซี มีการปรับมาเนี่ยจะไปเตะกันนู่นเลยนะครับสิทธิ์ของบุรีรัมย์ก็คือในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ช่วงเดือนสิงหาคมนะครับมีเวลาในการเตรียมทีมอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายลากันไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในฤดูกาลหน้าครับผมบรปัตรอนุภักดีและคุณเกริกชัยคุณโทลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ